ดูน้องแล้วนะ
เนี่ยดูน้องมองใหญ่เลยน้องมองใหญ่เลย น้องบูโชบูโชมองโอ้ย บูโช
ใช่ใช่
บูโชมองใหญ่เลย เข็นเบาๆนะลูกเข็นเบาๆนะ เห็นน้องเออเห็นน้องมา แล้วเข็นมาทำไมทางนี้เดี๋ยวเข้า ไม่ออกไม่ออกไปเข้าไปข้างใน
ได้เหรอ
เข็นช้าๆเข็นช้าๆเข็นช้าๆนี่คนเข็นน้อง คนเข็นน้องชนรถแล้วเห็นไหมดูรถว่า อืมจะชนรถแล้วเราก็ต้องดูรถด้วย
นี่โยโย่จริง แต่เธอไม่เจอมาหมี
นี่คนเลี้ยงน้องใช่ไหมนี่ คนเลี้ยงน้องใช่ไหม ไหนคนเลี้ยงน้อง ไหนคนเลี้ยงน้องเนี่ยอย่าเข็นแดงเออ น้องรำคาญไหมแบบไหม คิดว่าน้องรำคาญไหม บุโซ่รำคาญไหมลูก บุโซ่ทำหน้าดิ บุโซ่ทำหน้าดิ อืมเล่นกับน้องเบาๆนะลูก น้องตัวเล็ก ขึ้นรถน้องจะหักหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ฮะ วุ่นวุ่นไหนดิ
ลงมาลงมา
วุ่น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 
ลงมา ตาจะเข็น เออ
แดะ ที่ลูกรออยู่
มา
จ้าอุ้ย
ตาบ้านโน้นใช่ไหมเขาให้มา
นี่ตัวสีขาว
ไหนได้ขนมโอ้โอ้จะฉีกกินเลยอ่ะ บูโชก็จะกินด้วยเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยเออ
บูโชก็กินด้วย กินเลยใช่ไหม ตาก็ให้มาขอบคุณเขายัง
เอาคนแล้ว
ขอบคุณตานะ เก่งมาก ผู้ใหญ่ให้ของก็ต้องขอบคุณนะลูก อืมเนี่ย อ่าเดี๋ยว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  รถคันนั้นของยายหยีใช่ไหมขี่ไม่ได้ใช่ไหมบอกน้องด้วย
ขี่ไม่ได้นะคะ
ขี่ไม่ได้
ขี่ไม่ได้ลูก
ภูจะ เอารถจักรยานด้วยนะ
เอาเอารถเอารถ
ขี่ไม่ได้
รถเข็นอ่ะมันเป็นของน้องนะแต่
อืม นั่นนั่นนั่นน้องจะเอารถแล้วเห็นป่ะ
ของยาย เป็นจักรยาน
บอกน้องดิบอกขี่ไม่ได้ บอกน้องดิ ยายหยีไม่หวงเลยนะแต่น้องยังขี่ไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมากินนี้ก่อน นั่นนั่นนั่นน้องไหลแล้วน้องไหลแล้วเห็นป่ะ ตามที่ยามน้องไหลแล้ว